ครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับนำโชค 569T นะ ก็ วันนี้มีรายการดีๆ พิเศษมาแนะนำนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลกับนำโชค ให้แอดไลน์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว นะวันนี้ก็มีรายการดีๆเลยของหลวงปู่กวยชุตินธโรนะครับหรือหลายคนเรียกว่าหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้ได้มาแบบ ของเก่าเก็บเขาเลยนะครับเนาะไปได้มา เอามาแบ่งปันให้นะครับเนาะเป็น เหรียญ หลวงปู่กวยชุตินธโรมงคลชีวิต 54 นะครับ อันนี้ออกที่วัดโฆสิตาราม วัดบ้านแค เนาะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ใกล้ๆหน่อย นี่ครับ สวยงามมากๆเลย สมบูรณ์มากนะครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆ มีมวลสารเดิมมวลสารเก่าผสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อ่ะนี่ ให้ดูด้านหลัง เป็นเหรียญพระพรหมนะครับเนาะ ว่ากันว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยในรุ่นแหวกม่านนี้ นะครับ โดดเด่นทางเรื่องของ เขาเรียกว่าแหวกม่านนี่คือแหวกอุปสรรคแหวกทุกปัญหา ทุกอุปสรรคนะครับทำให้ชีวิตราบรื่น นะครับทำงานหรือว่า ทำกิจการใดๆก็จะทำให้ มีความ ราบรื่นปลอดโปร่งนะครับ หลายคนเกิดประสบการณ์จากหลวงพ่อกวยนะฮะท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาแอดไลน์มาเลยนะครับใต้คลิปวิดีโอ นะครับแอดไลน์มาใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับหรือ จดไว้เลยนะครับแอด มาที่เบอร์ 091-2615954 ได้เลย นะครับมีจำนวนจำกัด พาสวยๆแบบนี้สมควรเก็บไว้ใช้นะครับผม คลิปนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ